13 Pro Max ค่ะ
เออ
บ๊ายบาย
เปลี่ยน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 
ยู
ไม่เป็นไรไปแล้วไม่เป็นไรไปแล้ว
อยู่ชู้วะ เอออยู่ชู้ เออ
เอาพวกเราปล่อยให้แกเห็นหน่อย
ยูไม่ได้ไปเที่ยวอะไรเห็นไหม นี่กันอยู่ในสี่ครั้ง นี่กี่วันกี่เดือนนี่คืนนี้
ปูตินไม่มาถึงนี่
ก็คงไม่ได้เพราะพี่น้องประชาชนทุกคนจะต้องนำมีส่วนร่วม โดยเฉพาะตัวผมนะครับ ผมเคยทำงานในฝั่งทะเลอันดามัน ต่อเนื่องตลอดมานะครับ ผมถือว่า ทางสื่อมวลชนให้ความสำคัญกับพวกเราได้มีส่วนรับรู้รับทราบและมีส่วนร่วมกับกรมประมงในการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำ คงอยู่คู่กับเมืองไทย ตลอดไปนะครับ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
หรืออวนฉลอม ซึ่งได้รับความนิยมจากชาวประมงและมุ่งจับปลาผิวน้ำเป็นหลักผ่านแม่น้ำตะโกผ่านเกาะรางประทัดผ่านหินเกาะเต่าเพื่อเป็นการควบคุมทุกปีนะครับ ผมขออนุญาตที่จะเล่ายาวไปเลยนะครับว่า เพื่อได้รู้ถึงการพัฒนาการ
ท่านที่7นะคะ คุณอรุณชัยสัจจะ ทุกคนมองกล้องนะคะ มองกล้องค่ะ ถือใบรับรองด้วยนะคะ โอเค เยี่ยมมากค่ะ